สำหรับผู้ที่ผ่านมาชมคลิปนี้
และผู้ที่ตั้งใจคลิกมาชมคลิปนี้
ก็ต้องกรา
กราบ
บขอบพระคุณมากๆนะครับ ในคลิปนี้เรา
จะ
รวบ
รวม
ละครสั้นของแมป
เกิลกา
อะ เดน
ไว้4เรื่องเป็น EP แรก
ซึ่งทั้งหมดที่คุณรับชมเป็นการทำคอนเทนต์ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง
ดูเพื่อความบันเทิงกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 เชิญรับชมได้ครับ
อย่าอินนะ เฮ้ย รับสมัครคนสวน มาสัมภาษณ์งานค่ะ
อ๋อ ชื่ออะไรเราอะ
ชื่อสีค่ะ
นามสกุล
หกขมำคเมนลอยแม่งการตลาดสดค่ะ
คนที่ไหนอะ
บุ๊คเฮฟวันค่ะ
มีด้วยเหรอบุ๊คเฮฟว่าน
มีค่ะ นั่งรถไฟเดดเรียวไปแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ
ไม่น่าถึงมั้งขบวนนั้นน่ะถนัดอะไรเราอะ
ถนัดด่าค่ะ แบบน่าจะพ่อ
พอเลยพอเลยพอเลยหมายถึงถนัดปลูกพืชชนิดอะไร
ถามไปทำไมคะ
เอ้าก็รับสมัครคนสวนไง
หนูก็มาสมัครคนสวนไง
สวนอะไร
สวนหน้า
ผมเลิกเล่นแล้วครับ
พี่คะพี่คะหนูขอของหน่อยได้ไหมคะถ้าพี่เลิกเล่นแล้ว
ขอของ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาพริกติดช็อกติดน้ำแข็งไปแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ เออพี่คะ
เอ๊ะ
หนูเป็นน้องของคนเมื่อกี้อะค่ะขอของหน่อยได้ไหมคะ
น้อง
ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ขายไร่ขายนา
พี่ขา หนูเป็นหลานของคนที่เป็นพี่ของน้องเมื่อกี้ค่ะถ้าพี่เลิกเล่นแล้วช่วยส่งของเด็กๆตาดำๆได้ไหมคะ
ไป
อุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ชายผมเป็นไก่ที่ไอเด็กน้อยเมื่อกี้มันเลี้ยงไว้ที่บ้านอ่ะขอของหน่อยโอเคกูออกเกมแล้ว
และนี่คือสวนของสี
ส่วนของมึงกูทราบแล้วค่ะ เมื่อไหร่จะเก็บกูคะ
ใจเย็นดิเจ๊ขนาดหนูติดสถานะช็อกมันยังไม่เก็บหนูเลย
ใจคอมึงจะปล่อยให้กูติดสถานะแบบเปียกฝนน้ำแข็งฟ้าผ่ามูลลิฟทองคำเรนโบว์ช็อกโกแลตบัตรดิซอมบี้และยังมีดิสโก้ที่เต้นตะแหนวตะแหนวได้อีก
You're fine.
ต้องให้ครบทุกสถานะก่อนมั้ง ถึงจะเก็บกูได้เนี่ย
เจ๊ อย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาได้ยิน
อีสี
พวกมึงจะเล่นกันไปทำไมวะแบบเนี้ย ทั้งเหนื่อยทั้งง่วง เสียเวลาชีวิต
จริงด้วยว่ะ
เมล็ดพันธุ์ไม่เคยมา แมงปอทองแม่งไม่เคยได้ มึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอวะกับการรอทุกๆ5 นาทีอะ
นี่สีกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย
ไหนจะต้องรอฟ้าผ่าอีก
เออใช่ เดี๋ยวสีไปตั้งเสาล่อฟ้าผ่าก่อนนะ แหมถ้าทุเรียนสีโดนฟ้าผ่าน่าจะได้ราคาดีนะเฮ้อ
คุณชอบเรื่องไหนมากที่สุดคอมเมนต์เลย EP 2 ต่อไปคลิกตรงนี้